เคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมแมวถึงชอบทำตัวลึกลับ แม้กระทั่งในวาระสุดท้ายของชีวิต พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเก็บความลับนั้นไว้ หลายคนบอกว่าที่เขาหนีไปซ่อนเพราะไม่อยากให้เราเห็นน้ำตา แต่เฟอร์เชื่อว่านั่นคือวิธีบอกรักครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเก็บกระเป๋าเดินทางกลับดาวแมวค่ะ วันนี้ Fur Story จะพาไปฟังภาษาใจ 5 ข้อ ที่น้องพยายามบอกเราก่อนการเดินทางไกลจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Fur Story ทุกคน พบกับเฟอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่ต้องใช้หัวใจฟังมากกว่าใช้หูฟังค่ะ การเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนการอ่านหนังสือเล่มโปรด ที่เราต่างก็รู้ดีว่าหน้าสุดท้ายต้องมาถึง แต่สำหรับน้องแมว หน้าสุดท้ายของเขาไม่ได้เขียนด้วยตัวหนังสือค่ะ แต่เขียนด้วยการกระทำ มาดูกันค่ะว่า 5 สัญญาณเตือนที่บอกว่าเขากำลังเตรียมตัวเดินทางไกลมีอะไรบ้าง
สัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุด คือการที่เขาพยายามปลีกตัวออกห่างค่ะ จากที่เคยนอนเบียดเราบนเตียง จู่ๆเขากลับเลือกที่จะมุดไปอยู่ใต้ตู้ ใต้เตียง หรือมุมห้องที่เงียบที่สุด เพื่อนๆอย่าเพิ่งน้อยใจว่าเขาไม่รักนะคะ นี่เป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติค่ะ เมื่อร่างกายเขาเริ่มเปราะบาง เขาแค่ต้องการพื้นที่ปลอดภัย เพื่อพักผ่อนอย่างสงบ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง ถ้าเจอแบบนี้อย่าพยายามอุ้มเขากลับมานะคะ แค่เอาหมอนใบโปรดไปวางใกล้ๆ ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วค่ะ
สัญญาณที่ 2 เลิกเสริมหล่อเสริมสวย ปกติเจ้านายเราจะรักสะอาดมากใช่ไหมคะ ว่างเป็นต้องแต่งตัว แต่เมื่อไหร่ที่ขนของเขาเริ่มยุ่งเหยิง ไม่เงางามเหมือนเก่า นั่นเป็นสัญญาณว่าพลังงานของเขาเริ่มเหลือน้อยเต็มทีค่ะ เขาเลือกที่จะเก็บแรงเฮือกสุดท้ายไว้ใช้หายใจ มากกว่าจะใช้ดูแลตัวเอง หน้าที่ของเราคือช่วยเป็นช่างเสริมสวยให้เขาค่ะ ใช้ผ้าอุ่นๆเช็ดตัว หรือลูบขนเบาๆให้เขาสบายตัวที่สุด ก่อนที่จะหลับฝันดีค่ะ
สัญญาณที่ 3 คือการเมินเฉยต่อของโปรด ข้อนี้เป็นสิ่งที่ทาสอย่างเราใจหายที่สุด เมื่อขนมสุดโปรด หรืออาหารกระป๋องที่เขาเคยชอบ กลายเป็นสิ่งที่เขามองข้าม ร่างกายของน้องที่กำลังเตรียมพร้อมเดินทางไกล ระบบต่างๆ จะเริ่มทำงานช้าลง ความอยากอาหารจะหายไป เพราะเขาไม่ต้องใช้พลังงานในการย่อยแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องบังคับป้อนนะคะ เพราะอาจทำให้เขาอึดอัด แค่คอยหยดน้ำให้ปากเขาชุ่มชื้น ให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อยก็เพียงพอค่ะ มาถึงสัญญาณที่ 4 คือสัมผัสที่เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าเราลองกอดหรือจับมือเขา แล้วรู้สึกว่าอุ้งเท้าหรือปลายหูเย็นลงกว่าปกติ นั่นคือสัญญาณทางกายภาพที่บอกว่าชีพจรของเขาเริ่มเดินช้าลงแล้วค่ะ และบางครั้งกลิ่นตัวของเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในเวลานี้สิ่งที่ดีที่สุดคือไออุ่นจากเราค่ะ การห่มผ้าบางๆ หรือการกอดเขาเบาๆ จะช่วยให้เขาอบอุ่นใจ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ และมาถึงสัญญาณที่ 5 กันแล้วค่ะ คือพลังงานสั่งลาและข้อสุดท้าย เป็นช่วงเวลาปาฏิหาริย์สั้นๆ ที่เรียกว่า The Surge ค่ะ น้องแมวที่นอนซมมาหลายวัน จู่ๆอาจจะลุกขึ้นมาเดิน มาคลอเคลีย หรือมากินข้าวได้เหมือนปกติ จนเราแอบมีความหวัง แต่จริงๆ แล้ว นี่คือการรวบรวมพลังงานครั้งสุดท้าย เพื่อลุกขึ้นมาบอกลา และสร้างความทรงจำดีๆ กับเราเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ถ้าช่วงเวลานี้มาถึง ให้รีบตักตวงความสุขไว้นะคะ ถ่ายรูปเขาไว้ กอดเขาให้แน่น เพราะหลังจากแสงเทียนนี้วูบลง ก็ถึงเวลาที่เขาต้องออกเดินทางจริง ๆ แล้วค่ะ เพื่อนๆ คะ การจากลาไม่เคยเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้ารู้สัญญาณเหล่านี้ เราจะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังที่ไม่ได้ทำอะไรให้เขา เมื่อถึงเวลา เฟอร์อยากให้เพื่อนๆ เข้มแข็งนะคะ ลูบหัวเขาแล้วกระซิบข้างหูว่า ไปวิ่งเล่นให้สนุกนะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ เจอกันใหม่นะคนเก่ง ให้เขาเดินทางกลับดาวแมว ด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ไม่ใช่ความกังวลค่ะ ใครที่มีประสบการณ์ความประทับใจ หรืออยากเล่าเรื่องราวความน่ารักของน้องแมวที่อยู่บนดาวดวงนั้น พิมพ์มาแชร์กันได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้พร้อมรับฟังเสมอสำหรับวันนี้เฟอร์ขอตัวไปกอดเจ้าเหมียวที่บ้านก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Fur Story สวัสดีค่ะ